สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กาชนะทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นก่อนเกมนะฮะสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดตกค้างนะครับในคืนวันพุธ ใช่แล้วครับ เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ ศึกผ่าเมืองลิเวอร์พูลครับที่จะเตะกันที่ สนามกูดิสันพาร์ค บ้านของเอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันจะลงทำศึกเจอกับทางลิเวอร์พูลครับนี่คือเกมที่แฟนบอลทอฟฟี่รอคอยนะครับคือในเวลาที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ย ใส่เต็มที่แน่นอนนะครับ เอาทุกดอกแล้วบอกกับเพื่อนกันอันนี้ไม่ได้เป็นเพื่อนแล้วนะฮะเป็นอริร่วมเมืองแล้วที่สำคัญเลยครับมันมีความพิเศษ ก็คือนัดนี้ จะเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครั้งสุดท้าย ที่เตะกันที่สนามกูดิสันพาร์ค เพราะว่าซีซั่นหน้าถ้าเอเวอร์ตันรอดตายจากการไม่ได้ตกชั้นเนี่ย เอเวอร์ตันจะไปเตะ ที่สนามใหม่ครับที่แบรมลีย์มัวร์ ดังนั้น ความขลังอะไรต่างๆนะครับความเก่าแก่มันสู้กับทางกูดิสันพาร์คไม่ได้ดังนั้นนี่คือเกมที่แบบโอ้โหทุกคนที่เป็นแฟนเอเวอร์ตันเนี่ย รอคอยและจับตามองเป็นอย่างมากนะครับส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลแน่นอนนี่คือเกมที่สำคัญสามแต้มเท่านั้นที่พวกเขาต้องการนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับก่อนเกมสำหรับ ทอฟฟี่เปิดบ้านเจอหงแดง น้ำเงินวัดกับทางสีแดงนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพนก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ประเด็นแรกครับสื่ออังกฤษมองในมุมไหน ข้อแรกคือ หงแดงสดกว่าทอฟฟี่สีน้ำเงินครับนี่อาจจะเป็นข้อได้เปรียบหลักๆเลยนะครับ ที่หงแดงจะสามารถหยิบผลลัพธ์ที่ต้องการออกไปจากบ้านของทอฟฟี่ได้ อย่างที่รู้กันครับว่าในเกมล่าสุดเนี่ย หงแดงทำศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับเจอกับพลีมัธอากาย นะครับซึ่งเป็นทีมบ๊วยของเดอะแชมเปี้ยนชิพ แต่ก็แพ้ไป แน่นอนครับมีเสียงวิจารณ์ในแง่ลบ มีเสียงวิจารณ์แบบโอ้โหพุ่งตรงไปที่กุนซืออาร์เนอร์กับทีมงาน รวมถึงตัวนักเตะด้วยว่า เฮ้ยจัดทีมแบบนี้ได้ยังไง จัดทีมแบบไม่ให้เกียรติ คุณมองข้ามฟุตบอล เอฟ เอ ครับเป็นถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดของโลกได้ยังไงมันต้องเอาด้วย คุณเล่นอย่างประมาทนักเตะหลายๆคนเฮ้ยมันไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีต่ำกว่ามาตรฐานบางคนที่เป็นขุมกำลังสำรองเนี่ย คือใช้การไม่ได้ ต้องมีการซื้อเพิ่มในช่วงตลาดหน้าร้อนครั้งหน้าคือโอ้โหมาเพียบเลยสำหรับ คำวิจารณ์ต่างๆนานา แต่ในมุมของซืออาร์เนอร์เขาต้องตัดสินใจแบบนี้ครับ เขามีเหตุและผลรองรับว่าทำไมสิบแข้งระดับ senior สิบผู้เล่นที่เป็นตัวหลักของทีมไม่ว่าจะเป็นอลิซงเบเกอร์เปอร์กิลฟันไดมีเทรนต์มีกองกลาง ยกเว้นโจนกับเอเลียตนะครับข้างหน้ายกเว้นหลุยส์ดิอาส ถึงไม่มีชื่ออยู่ในเกมที่แพ้พรีมัตเพราะว่า เขาต้องการเก็บสดเพื่อเกมนี้โดยเฉพาะ ด้วยความที่หงแดงเนี่ย เข้ารอบลึกสำหรับในฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพ มันก็ต้องเน้นถ้วยคาราบาวคัพถูกต้องไหมครับเพราะว่าอีกแค่ก้าวเดียวคุณจะเป็นแชมป์ส่วนบอลเอฟเอคัพเนี่ยโหมันเตะถี่มากมันพักแค่ไม่กี่วัน แล้วถ้าหากว่าใช้ผู้เล่นตัวหลักๆลงเล่นต่อเนื่องเนี่ยบอกเลยว่ากรอบเป็นข้าวเกรียบแน่นอนแล้วอาจจะส่งผล มาถึงในเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันซึ่งมันเป็นเกมตกค้างที่ยกมาจากในช่วงต้นเดือนธันวาคมปลายปีที่แล้ว นะครับดังนั้นอุซเนอร์ต้องคิด ต้องตัดสินใจ และเขาก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่า ถ้วยนี้ ไม่เน้นมากแต่ถ้าเข้ารอบได้ก็ถือว่าดีไปแต่ถ้าตกรอบเข้าใจ เข้าใจว่าทุกคนผิดหวังเข้าใจว่าแฟนเดอะคอปไม่โอเคนะครับอยากจะได้สี่แชมป์นู่นนี่นั่นแต่คุณซูอาเนอร์บอกว่ามันต้องเลือกจริงๆดังนั้น ตัวผู้เล่นนะครับสิบคนที่ได้พักในเกมที่แพ้พรีมัตเนี่ย จะได้ลงสนามกลับมาลงสนามในเกมเจอกับเอเวอร์ตัน ซึ่งทุกคนอยู่ในร่างกายที่ดีสภาพร่างกายที่พร้อมทุกคนสดแล้ว ไม่มีอาการล้าถามหา แตกต่างกันกับเอเวอร์ตันของเดวิดมอยส์แน่นอนก่อนเกมที่เอเวอร์ตันเจอกับบอร์นมัธฟุตบอลถ้วยเอฟเอคัพเนี่ยเดวิดมอยส์เองนะครับ ประกาศแล้วว่าคือเขาอยากจะเห็นเอเวอร์ตันเนียนทุกคนได้สัมผัสกับการเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยครับเขาเลยต้องเน้นครับเขาอยากจะเน้นในถ้วยถ้วยนี้ครับ แต่สุดท้ายแล้วเขาส่งตัวผู้เล่นโอ้โหลงเล่น ตัวหลักนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีพักบางจุดครับแต่น้อยมาก ตัวหลักตัว key man ลงเล่นกันพร้อมหน้าพร้อมตาใส่เต็มที่ด้วยนะครับกับเกมบอลมาสุดท้ายก็แพ้ ศูนย์สอง ครึ่งแรกที่เล่นแย่ครึ่งหลังดูดีขึ้นนะครับดังนั้นความสดเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวแปรสำคัญหรือเปล่าที่จะทำให้ลิเวอร์พูลหยิบผลการแข่งขันที่ต้องการออกจากสนามกูดิสันพาร์คได้นั่นคือประเด็นแรก ที่สื่ออังกฤษเขามองกันนะครับแล้วคุณล่ะครับมองกันว่าอย่างไรทั้งเดอะค็อปแล้วก็แฟนทอฟฟี่นะครับส่วนประเด็นที่สอง เกมรับและทีมเวิร์ก ต้องเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งของท็อฟฟี่สีน้ำเงิน แน่นอนครับแม้ว่าจะเตะในบ้านเล่นต่อหน้ากองเชียร์ตัวเองสภาพแวดล้อมเป็นใจและก็คุ้นเคย นะครับแต่อย่าลืมว่าการเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ย เจอกับหงแดงทีมชุดใหญ่ นั้นยากเสมอครับ สิ่งหนึ่งที่ everton ต้องทำให้ดีและทำให้ได้ถ้าอยากจะได้แต้มในเกมนัดนี้ คือ การเล่นเกมรับที่ชัวร์แน่นอนมีความละเอียดมีความรอบคอบมีความนิ่งอย่าลนลานอย่าตื่นตระหนก และมีวินัยเข้มข้นมากๆในทุกเพลย์ทุกจังหวะเพราะว่าถ้าคุณพลาดคุณเผลอเลอ เพียงแค่เสี้ยวเดียวแค่เสี้ยวเดียวเนี่ยแหละครับ ลิเวอร์พูลก็สามารถทำประตูได้ นะครับดังนั้นถ้าทอฟฟี่อยากจะได้ผลลัพธ์ที่ดีอย่างน้อยหนึ่งคะแนนติดไม้ติดมือ เกมรับต้องแน่นมากเข้มข้นมาก นะครับแล้วต้องไม่พลาดเลยหรือว่าถ้าพลาด ก็ต้องไม่เสียประตู ทำได้ไหมเพราะที่ผ่านมาเนี่ยถ้าหากเรามองย้อนกลับไปนะครับทีมที่สามารถเก็บผลการแข่งขันที่ดี ออกไปจากมือของทางหงแดงเนี่ยพวกเขามีสิ่งเหล่านั้นครับเป็นสิ่งที่ ต้องมีติดตัวอย่างที่ผมบอกไปในเรื่องของเกมรับรวมถึงในเรื่องของทีมเวิร์กทีมเวิร์กเนี่ยมันไม่ใช่แค่ในแดนหลังเท่านั้นนะครับกองกลางก็ต้องช่วยด้วยเช่นกันกองกลางก็ต้องเป็นตัวสกรีน ตัวเบรกลูกอันตรายนะครับตัวปัดกวาดเช็ดถูตัวเกะกะตัวทำให้ท่อน้ำเลี้ยงท่อสำคัญท่อใหญ่ท่อเล็กท่อน้อยของลิเวอร์พูลเนี่ยไปต่อกันไม่ได้กองกลางนี่ต้องแบบเป๊ะมากๆถ้าทำได้ everton ก็มีโอกาสรวมถึงข้างหน้านะครับบรรดาตัวข้างหน้าเนี่ยที่ได้ลงสนามในเกมนัดวันพุธเนี่ย ก็ต้องเป็นด่านแรก ในการพุ่งเข้าชนก่อนนะครับดังนั้น เกมรับทีมเวิร์กต้องมา แต่ผมก็เชื่อว่าเดวิดมอยส์คงจะมีกลยุทธ์มีแผนทีเด็ด แล้วก็มีการเล่นกับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าเขาเองก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ทั้งท็อฟฟี่สีน้ำเงินแล้วก็ลิเวอร์พูลในยุคที่เขาคุมทีม everton เป็นภาคแรกนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมรับ แล้วก็ ทีมเวิร์กของ everton จะแน่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับเพราะว่ามันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยทีนี้มาดู ประเด็นที่สามครับ การเลือกของเดวิดมอยส์เขาจะเอาใคร อับดุลไลดูกูเร่หรือ ชาลีอากาลัส คือตอนนี้แฟน everton พยายามจะอ่านใจ ทางด้านของเดวิดมอยส์ครับว่าเขาจะใช้ใครดูกูเร่หรืออากาลัสดูกูเร่เนี่ย ก็เป็นเสาหลักของ everton มาหลายปีละเพียงแต่ว่าช่วงหลังๆจะมีความ drop นิดนึงเพราะว่าร่างกายที่อายุเยอะมากขึ้นนะครับอาจจะดูเก้งก้างเกินไปแต่ก็สามารถที่จะเกะกะฝั่งตรงข้ามได้เหมือนกันรวมถึงการทะลุขึ้นไปยิงประตูอย่างในเกมล่าสุดที่เอาชนะทางเลสเตอร์เขาก็โผล่ขึ้นไปยิงประตูลูกแรกปลดล็อกความกดดันให้กับ everton ได้จนกระทั่งชนะทางเลสเตอร์ซิตี้แบบขาดลอย สี่ศูนย์ แต่ก็มีบางมุมบอกว่าเฮ้ยเกมนัดเนี้ย ไม่ต้องส่งไปหรอกดูกูเร่นะเพราะว่าช้าเกินไปส่งชาลีอาการัสไปเลยเพราะว่าอาการัสเนี่ย ย้ายเข้ามาใหม่ก็จริงครับแต่ว่าปรับตัวได้เร็วเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เคยอยู่กับทางเซาแธมป์ตันมาแล้วก่อนที่ย้ายออกจากแผ่นดินอังกฤษนะครับแต่พอย้ายกลับมาเนี่ยเอาแค่เกมแรกที่ลงเล่นเจอกับทางบอร์นมัธและแพ้ ศูนย์สอง ในเกม เอฟ เอ คัพแต่มันเห็นทรงมันเห็นความเก่งเห็นความสามารถเห็นทักษะแถมมีลูกยิงฟรีคิกด้วยดังนั้นอาจจะเป็นการเพิ่ม อาวุธเด็ดให้กับทาง everton ทั้งในเรื่องของการผ่านบอลทั้งในเรื่องของการทะลุทะลวงทั้งในเรื่องของการแอสซิสต์หรือว่ายิงประตูที่มันดูชัวร์กว่า ดูกูเร่รวมถึงลูกฟรีคิกหากมีลูก set piece set play ลูกนิ่งอากราสเองก็ถือว่าเป็น เป็นเพชฌฆาตมือฉมังเหมือนกันดังนั้นนี่คือสิ่งที่สื่ออังกฤษเขาพยายามอ่านใจว่าจะใช้ใครแต่ดูแล้วอาจจะเป็นดูกูเร่เพราะว่าดูจะ คุ้นเคยกับคำว่าดาร์บี้แมตช์มากกว่าอากราสอากราสอาจจะดูใหม่อาจจะดูแบบ ตื่นสนามก็เป็นได้นะครับดังนั้นอาจจะเป็นดูกูเร่ออกสตาร์ทก่อนถ้ามันไม่ work จริงดูกูเร่อาจจะโดน drop แล้วอากราสก็เสียบแทนนะครับนี่เป็นประเด็นที่สามสำหรับสื่ออังกฤษที่เขามองกัน ประเด็นที่สี่นะครับการดวลกันระหว่างตัวรุกของลิเวอร์พูลและจอร์แดนพิกฟอร์ด นะครับ ประเด็นนี้นะครับแน่นอนทุกคนทราบดีว่าเกมรุกของหงแดงเนี่ยเป็นเกมรุกที่มีความหลากหลายมีมิติการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็สามารถทำประตูได้ทุกคนจากทุกพื้นที่ของสนามนะครับการ build up เกมการต่อบอลการแทงบอลการผ่านบอลการ cross บอลการสร้างโอกาสในการทำประตูนะครับแน่นอนเกมนัดนี้ต่อให้ว่ามาเยือนแต่โอกาสในการทำประตูเนี่ยมากกว่า everton อย่างแน่นอนนะครับด้วยวิธีการเล่นด้วยกลยุทธ์ด้วยแผนด้วยแท็กติกของเซอร์อาร์เนอร์จะบีบให้ everton เนี่ย เป็นฝ่ายรับพอเป็นฝ่ายรับปุ๊บเนี่ยลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายครองบอลนะครับพอครองบอลปุ๊บถ้าพวกเขาสร้างโอกาสได้ท่อลำเลียงที่เคยทำได้ส่งตรงไปถึงทางด้านของบรรดาตัวรุกข้างหน้าถ้าทำได้แบบนี้อย่างต่อเนื่องเราอาจจะได้เห็นประสิทธิภาพในการเข้าทำที่ดู ดูชัวร์และดูหนักแน่น ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะเปลี่ยนโอกาสนั้นเป็นประตูได้หรือไม่ดังนั้นนอกเหนือจากเกมรับที่ต้องมา จอร์แดนพิกฟอร์ด ก็ต้องผีเข้าด้วยเช่นกันนะครับแฟนบอลทอฟฟี่เองก็คาดหวังว่าจอร์แดนพิกฟอร์ดเนี่ยจะหยุดลูกอันตรายทุกลูก ที่มาจากฝั่งของสีแดงเพราะว่าถ้าทำได้แล้วตรึงสกอร์ให้มันเท่ากันอยู่เนี่ยแบบ ศูนย์ศูนย์ อะไรแบบเนี้ยก็มีโอกาสในการหยิบสามคะแนนดังนั้นพิกฟอร์ดต้องผีเข้าองค์ลงครับคือยิงเท่าไหร่ก็ไม่เข้า มีช็อต super save มีช็อต การป้องกันประตูอย่างเหลือเชื่ออะไรแบบนี้ <laughs> ก็ต้องมาดูกันนี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญระหว่างตัวรุก ที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลนำโดยซาร่านำโดยหลุยส์ดิอาสนะครับรวมถึงบรรดาตัวกองกลางตัวอื่นที่โผล่ขึ้นมายิงจากระยะแถวสองอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็จะดวลกับจอร์แดนพิกฟอร์ด เป็นผู้รักษาประตูที่หลายๆคนยกให้เป็นนายประตูที่มี shot stopper ดีที่สุดนะครับอีกคนหนึ่งในเวทีพรีเมียร์ลีกเลยนะครับทีนี้มาดูประเด็นที่ ห้าครับ เกมรับของลิเวอร์พูลครับ ก็อย่าประมาท ส่งการเล่นของ everton ในยุคของเดวิดมอยส์ครับ เกมรับของลิเวอร์พูลครับนำโดยเฟอร์กิลฟันไดค์และฟูลแบ็กสองฝั่ง จะต้องพึงระวัง การเล่นในพื้นที่ว่าง ของ everton นะครับซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่ากุนซืออาร์เนอร์อ่านเกมแล้วว่าวิธีการเล่นของ everton อาจจะเป็นสไตล์คล้ายๆกับ ในเกมที่พวกเขาเอาชนะ เลสเตอร์ได้ก็คือการ แทงทะลุไปข้างหน้า อย่างรวดเร็วนะครับคือไม่ต้องต่อบอลไปมาอะไรให้มันมากมายนะครับเล่นน้อยจังหวะเข้าไว้แต่ทำอย่างไรให้ลำเลียงบอลไปถึง ในเขตโซนของลิเวอร์พูลนะครับเป็นพื้นที่ที่สามารถทำประตูได้ เราอาจจะเห็นลูกแทงทะลุลูกตักบอลข้ามแนวรับไปยังพื้นที่ว่างแล้วก็ให้ผู้เล่นอย่างเบโต้นะครับที่ถนัดทางด้านนี้ ในการเข้าทำในการกระทุ้งกระแทกเซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลครับเดวิดมอยเล่นแบบนี้แน่ๆมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ด้วยแล้วก็การเปิดบอลของเจมส์การ์เนอร์หรือว่าการเปิดบอลของบรรดา ตัวด้านข้างนะครับอย่างแจ็คแฮร์ริสันอย่าง อิลมันเอ็นดีไอนะครับการเลี้ยงกินตัวแล้วเปิดบอลไปยังข้างหน้าเนี่ยอะไรเงี้ยมันจะเกิดขึ้นแน่ๆรวมถึงเรื่องของลูก set piece set play ด้วยฟุตบอล direct ของเดวิดมอยจะสร้างความแสบให้กับลิเวอร์พูลได้หรือไม่นะครับนั่นคือ ห้าประเด็นนะครับที่เรา ต้องจับตากันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ สุดท้ายก็ต้องบอกว่า มุมของสื่อมุมของกูรูมุมของ commentator เกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผมไปสอดส่องมาเนี่ย ยังเชื่อกันว่าลิเวอร์พูลจะสามารถบดบี้ขยี้ทอฟฟี่ ที่กูดิสันพาร์คได้ ความพ่ายแพ้จากซีซั่นก่อนมันจะเป็นบทเรียนราคาแพงให้กับ ทางฝั่งของลิเวอร์พูลซีซั่นก่อนพ่ายแพ้ที่กูดิสันพาร์คเราก็ไม่ได้แชมป์เลยนะครับแต่ครั้งนี้ถ้าพวกเขาพ่ายแพ้ก็อาจจะส่งผลร้ายให้กับทางลิเวอร์พูลในบั้นปลายก็ได้แต่ถ้าพวกเขาชนะได้ก็เท่ากับว่ามันจะมีช่องว่างในการผิดพลาดจากสามเป็นสี่เกมนะครับดังนั้นนี่คือเกมที่สำคัญมากถ้าลิเวอร์พูลทำได้ลิเวอร์พูลจะมีโอกาสมากขึ้นกว่าเดิมสำหรับการหยิบแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ซึ่ง ทางกูรู commentator สื่ออังกฤษก็ยังมองว่ากุนซืออาร์เนอร์มีกลิ่นที่ยอดเยี่ยมนะครับตัวผู้เล่นก็พร้อมหน้าพร้อมตามีความกระหายมีอยากจะระบายแค้นจากความผิดพลาดในเกมที่เจอกับพลีมัธนะครับรวมถึงรู้ว่าเกมนัดเนี้ยมันคือเกม must win มันคือเกมที่ต้องชนะสถานเดียวนะครับเราอาจจะได้เห็นความเขี้ยวและความละเอียดกับทางลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้เหมือนกับในเกมกับบอร์นมัธนั่นแหละครับ เหมือนบอร์นมัธเนี่ยออกลูกห้าวออกลูกกากันอะไรแบบนี้แต่ลิเวอร์พูลมีความนิ่งพอมีความเขี้ยวพอและเด็ดขาดมากกว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นในเกม Merseyside Derby Match นะครับดังนั้นก็จับตาดูให้ดีว่าลิเวอร์พูลจะทำได้อย่างที่กูรู commentator สื่ออังกฤษและร้านพูล คิดกันไว้แล้วก็เชื่อมั่นทางฝั่งของลิเวอร์พูลได้หรือไม่นะครับดังนั้นก็เดี๋ยวมารอดูกันคืนวันพุธสนุกแน่นอน แล้วคุณล่ะครับที่เป็นแฟนท็อฟฟี่รวมถึงแฟนเดอะค็อปคิดกันว่าอย่างไรผลการแข่งขันคู่นี้จะออกมาในรูปแบบไหนร่วมกันส่งคอมเมนต์นะครับฟังกันจบลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ